Hello. Hi.
Hello.
Okay. Come, come.
How are you?
Good. Uh, I made reservation.
Yes, I know.
Oh, okay.
Welcome in this restaurant.
Thank you.
Please.
วันก่อนนะคะ เราเดินผ่านหน้าร้านนี้แล้วก็คือคนเยอะมาก คือคนรอเยอะมากเลย แล้วเราก็ได้คุยกับเออพี่คนหนึ่งที่เขายืนอยู่นะคะ เป็นคนอินเดียเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบต้องมานะคะ เพราะว่าเขาเป็น one oh one Best Steak Restaurant นะคะ ร้านนี้ชื่อ Trattoria Dall'Oste นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็น Florence Steakhouse แล้วก็เป็น cuisine ของทอสคานานะคะ แล้วเข้ามาในบรรยากาศร้านแล้วเนี่ยก็มันก็น่านั่งนะคะ วันนี้เมื่อมาพยายามที่จะ book สำหรับการมาทานข้าววันนี้ค่ะ ร้านนี้เนี่ยนอกจากสเต็กดังแล้วนะคะทรัฟเฟิลก็ดังด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใครสายเนื้อสายทรัฟเฟิลนะคะ มาฟลอเรนซ์ห้ามพลาดร้านนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยมาถึงคิวสเต็กนะครับ ก็เมี่ยวรีวิวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมี่ยวไม่ได้ทานสเต็ก ส่วนผมเนี่ยเป็นคนทานสเต็ก วันนี้ผมเลยต้องมาขอรีวิวเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมพามาชิมเนื้อ Florentine steak นะครับ ก็คือเป็นสเต็กเนี่ยที่มีชื่อเสียงในแคว้นทอสคานีนะครับ ซึ่งแคว้นทอสคานีเนี่ยเขามีวัวพันธุ์ดีนะฮะ ชื่อว่าเชียนีน่า เชียนีน่าเนี่ยเป็นวัวสายพันธุ์ที่อยู่ในฟลอเรนซ์นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีสูตรพิเศษในการหมัก เขาหมักเนี่ยเจ็ดวันเลยนะครับ ทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มพิเศษ ส่วนน่าเสียดายไปนิดนึงผมอยากทานเป็นทีโบนนะครับ แต่ว่าทีโบนเนี่ยเขามีไซส์หนึ่งกิโล ซึ่งผมทานคนเดียวเนี่ยไม่หมด ผมก็เลยสั่งเป็นเนื้อคล้ายๆของทีโบนนะครับ เดี๋ยวเนื้อหน้าตามันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวให้ให้อีกครั้งหนึ่งเมนูที่ผมสั่งในวันนี้นะครับ ก็คือคอสทาท่านะครับ เป็นนี่เลยครับ รายการนี้จำนวนน้ำหนักคือห้าร้อยกรัม ลักษณะเนื้อเป็นอันนี้นะครับ
อืมอร่อยมากมะเขือเทศสดมาก ชอบมากอิตาลีคือมะเขือเทศดีจริงๆ
มาถึงทอสคานานะครับ อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ควรพลาดก็คือทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อไม่ว่าจะเรื่องเนื้อหรือว่าเห็ดทัฟเฟิลและจานนี้ก็เป็นจานแรกนะครับที่เป็นเห็ดทัฟเฟิลด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อสับนะครับ แล้วก็ผสมกับเห็ดทัฟเฟิลตอนนี้บอกได้เลยว่ากลิ่นมันหอมรันจวนใจมากนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ได้ถึงกลิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมเลยละกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ขนมปังนุ่มร้อน แล้วก็เนื้อเนี่ยนะครับกลิ่นหอม แต่กลิ่นเห็ดเนี่ย มันน้อยไปนิดนึงนะครับสงสัยมันคงแพงก็เลยใส่ให้เรานิดเดียวพอ
ดีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นคาโบนาร่าทรัฟเฟิลของเมียวเองนะคะ แล้วก็มันจะมากับเบคอนที่เป็นเขาบอกว่าเป็นทอสคานาเบคอนนะคะ ซึ่งจริงๆคิดว่าน่าจะทำจากหมูป่าที่เราเจอเมื่อกลางวันเนี่ยค่ะ แล้วก็กลิ่นของเขาหอมมากเลยค่ะ หอมกำลังดี เดี๋ยวมาดู texture กัน โอ้ มันเป็นเส้นแบบ เส้นมันแบบเหนียวเหนียวกำลังดีนะ
มาแล้วครับ สเต็กของผม กลิ่นมันหอมมากตั้งแต่จานยกมาแล้วอะเนื้อมันนุ่มมาก แทบจะละลายในปากเลย เขาย่างมาแบบกำลังดีอะกลิ่นมันหอมแบบ หอมเตาถ่าน แล้วก็เขาโรยเกลือมาแบบ original สูตรธรรมชาติมาก มันดีอะดีสุดยอดอะขอบอก ยกให้เป็นที่หนึ่ง
How are you?
It's very good. It's very impressive. All the ingredient I can know. I know that it's very fresh. And um, the beef, he he keeps complimenting about it every every bite that he eat. It is so tender, juicy,
Oh,
really, really good.
you are so nice. Thank you so much. If you need something, you can ask me or my colleague.
Ah, yeah, thank you so much.
Okay? Thank you. Have a good dinner.
คือร้านเนี่ยเขา professional เรื่องสเต็กจริงๆ เพราะว่าผมเป็นคนชอบเอ่อทานเนื้อแบบ medium well นะครับ แล้วร้านนี้เขาก็ medium well จริงๆ เพราะตอนที่อยู่ที่อิตาลีเนี่ยหลายร้านมากที่ผมสั่ง medium well แต่ว่ามันมา medium ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเขานี่ฝีมือในการย่างนี่เขา professional จริงๆครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยคิวที่หน้าร้านนี่ยาวเหยียดมากเลยนะครับ แต่ก็พอดีด้วยความโชคดีเราอยู่ที่ฟลอเรนซ์กันหลายวัน ก็เลยได้มีโอกาสได้มาชิมที่ร้านนี้ฮะ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมาที่ฟลอเรนซ์ก็ลองแวะมาชิมอาหารที่ร้านนี้ดูนะครับ
มาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าค่าเสียหายกันเราหมดไปเท่าไหร่ตัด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 อ้าวเราหมดไปทั้งหมดอ๋อห้าสิบห้าคือเขาลดให้เรานะคะอันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นค่า service เนอะมีคาโบนาร่า มีเนื้อ ห้าร้อย กรัมของพี่เก้า แล้วก็มีค่าอันนี้เป็นเอ่อ side dish แล้วก็เป็นน้ำนะคะ ทั้งหมด หกสิบห้าจุดแปด ยูโรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราได้ discount นิดหน่อยนะคะ